ใบไม้ที่กำลังหล่นแต่ละใบ กำลังบอกเราให้เห็นถึงวัฏจักรของชีวิต ใบไม้ที่ร่วงลงสู่พื้นดิน กำลังจะกลายเป็นปุ๋ยของต้นไม้ ช่วยหล่อเลี้ยงต้นไม้ให้ผลิดอกออกใบอีกครั้ง เมื่อใบไม้แต่ละใบเจริญเติบโตจนแก่ได้ที่ มันก็จะร่วงลงสู่พื้นอีกเช่นเคย วัฏจักรของใบไม้ หมุนเปลี่ยนเวียนไปอยู่อย่างนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ชีวิตมนุษย์ก็เป็นเหมือนใบไม้ หมุนเปลี่ยนเวียนไปเหมือนกงเกวียนกำเกวียน บางครั้งชีวิตก็รุ่งโรจน์ มีอำนาจวาสนา มีความสุขสบายอย่างบอกไม่ถูก จนกระทั่งทำให้เราหลงใหลไปว่า สิ่งที่ข้ามีจะอยู่คู่กับข้าชั่วฟ้าดินสลาย แต่บางคราวชีวิตก็ตกต่ำ ยากแค้นแสนขัดสน ต้องต่อสู้ไปวันๆ เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ไม่มีความหวังอันใดเหลืออยู่อีกเลย การที่เรารู้ว่าชีวิตมนุษย์ต้องหมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่เสมอ เป็นวัฏจักร ไม่มีความแน่นอนตายตัว พลิกผันได้ตลอดเวลา ไม่มีใครควบคุมบังคับได้ จะมีผลดีต่อชีวิตของเราหลายประการคือ หนึ่ง ยามสุขไม่มัวเมา คือเมื่อเรามีชีวิตที่รุ่งโรจน์ มีชื่อเสียง มีอำนาจวาสนา เราก็ไม่ยอมปล่อยตัวปล่อยใจให้หลงมัวเมาอยู่กับสิ่งที่เรามี และสิ่งที่เราได้ เพราะเรารู้อยู่แก่ใจเสมอว่า วันหนึ่งสิ่งที่เรามีหรือครอบครัวจะต้องเปลี่ยนไป ไม่มีวันไม่มีวันอยู่กับเราได้ตลอดไป เราจะต้องไม่ประมาทใช้สติใช้ปัญญารักษาสิ่งที่เรามีให้มั่นคงยืนยาวมากที่สุด สอง ยามทุกข์ไม่ตื่นตระหนก คือเวลาที่ชีวิตยากแค้น ชักหน้าไม่ถึงหลัง ปากกัดตีนถีบไปวันๆ ไม่มีความหวังอันใดในชีวิตหลงเหลืออยู่เลย เราก็จะไม่น้อยอกน้อยใจ ไม่ท้อแท้ใจ สิ้นหวังในชะตากรรมของตัวเอง รู้จักอดทนขยันหมั่นเพียร ตั้งใจทำความดีอย่างไม่ลดละ รู้อยู่ตลอดเวลาว่าชีวิตมนุษย์พลิกผันได้เสมอ ไม่มีความแน่นอนตายตัว วันหนึ่งข้างหน้า หากยังคงมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่อง ทำความดีอยู่อย่างไม่ไม่ท้อถอย ชีวิตเราก็จะต้องลืมตาอ้าปากได้ เหมือนกับคนอื่นอย่างแน่นอน แต่มนุษย์ปัจจุบันไม่ค่อยคิดถึงวัฏจักรของชีวิต ไม่คิดว่าชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปมา ไม่คิดว่าชีวิตมีความไม่แน่นอนตายตัว ไม่เป็นของเราตลอดไป เลยหลงเข้าใจว่าชีวิตจะต้องเที่ยงแท้แน่นอนตายตัว เป็นของเราอยู่เสมอ เราสามารถควบคุมมันได้ตลอดเวลา เมื่อมองชีวิตว่าเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เป็นของเราอยู่เสมอ คนที่มีฐานะมั่นคง มีอำนาจวาสนา ก็จะเกิดความประมาทมัวเมา หลงยึดติดอยู่กับสิ่งที่ตนมีตนได้ เมื่อสิ่งต่างๆที่เขาเคยมีเคยได้จำต้องเสื่อมสูญไป เสื่อมสลายไป เช่น หลุดจากตำแหน่งที่เคยได้ หรือหมดอำนาจวาสนาลง เขาก็ย่อมมีความทุกข์ มีความเครียด มีความหวาดวิตกต่างๆนานา ส่วนคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปวันๆ ก็จะไม่มีความหวัง ไม่มีกำลังใจในการสู้ชีวิต ทิ้งความเพียรพยายามเสีย เพราะคิดว่าชีวิตเราจะต้องเป็นแบบนี้อยู่ตลอดไป ชีวิตเราจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นไปได้ หันมามองวัฏจักรของใบไม้แล้ว ย้อนมาเปรียบกับชีวิตเราบ้างเถิด เราจะเห็นความจริงของชีวิตว่า ชีวิตมีขึ้นมีลงอยู่เสมอ เปลี่ยนแปลงไปมาอยู่มิได้ขาด สิ่งที่เรามีในวันนี้ก็ไม่น่า ก็ไม่แน่ว่าจะเป็นของเราในวันข้างหน้า สิ่งที่เราไม่มีวันนี้ก็ไม่แน่ว่าเราจะไม่มีในวันข้างหน้า เมื่อเข้าใจความจริงของชีวิตแบบนี้ได้ แสงแห่งธรรมก็จะสว่างจ้าขึ้นกลางใจเรา ความหลงที่เราเคยมีว่าชีวิตเที่ยงแท้แน่นอน เป็นอยู่อย่างนั้นก็จะสลายตัวไป เช่นนี้แล้วไม่ว่าเราจะมีชีวิตแบบใด มีชีวิตขาขึ้นหรือขาลง เราก็จะไม่หวาดหวั่นกับมัน ไม่หวั่นวิตกกับมัน มีความไม่ประมาทอยู่เสมอ มีความสุขใจ ความสมหวังกับชีวิตได้ตลอดเวลา ฉะนั้นเมื่อเห็นใบไม้ร่วงหล่นจากต้นคราใด อย่าได้มองผ่านเสียไป อย่าได้มองผ่านไปเสีย นำใบไม้มาเป็นครูธรรมจะเข้าถึงสัจธรรมของชีวิตได้เป็นอย่างดี